โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Joomla เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปทำการดีไซน์หน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับ ในการดีไซน์หน้าเว็บไซต์นะผมจะใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Artisteer นะครับ Artist Artisteer นะครับเวอร์ชันสี่นะครับ เราเข้าไปดูนะครับนะตอนนี้เป็น ลักษณะของ trial version นะครับ เป็นการทดลองใช้อยู่นะฮะ โอเคนะฮะ โอเค ก็เป็น standard นะฮะ เลือกเป็น try standard นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมได้สร้างเค้าโครงของ เว็บไซต์ไว้นะครับ ก็คือตั้งชื่อว่าหนุมานนะครับ โอเค นะผมเปิดแพ็กเกจที่เป็น หนุมานออกมานะครับ เราก็จะสร้างนะครับ โอเค นะครับ เราก็จะมาสร้างในส่วน ที่เป็น layout นะฮะ layout โอเคนะครับ นะตัวที่เราทำนะฮะ เป็นลักษณะของ Joomla นะฮะ นี่คือ layout ที่ที่ Joomla ให้มานะครับ โอเค ตัวนี้ผมจะทำการขยาย นะครับ ในส่วนของ layout นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับว่า ลักษลักษณะของคอลัมน์เนี่ย เราจะ แต่งค่าได้ยังไงบ้างนะครับ โอเค นะครับ คอลัมน์ width นะฮะ คอลัมน์หนึ่งนะครับ อาจจะใส่สัก สองร้อยห้าสิบ โอเค นะฮะ สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น สามร้อย จะใหญ่ไปไหม ลองดูนะฮะ สามร้อย สองร้อยแปดสิบ โอเค นะครับ ลักษณะคอนเทนต์ก็จะเป็น เป็นลักษณะนี้นะฮะ ลอง ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนในเรื่องของ เอ่อ ความกว้างนะครับ ความกว้าง นะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะฮะ นะ แล้วก็ทำการ เลือกสีเลือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมี เซตสีนะครับมาให้นะครับ เซตสีนะครับ เราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ดูตัวอย่างได้นะครับ นะครับ ต้อง นะครับ ซึ่งลูกค้าของเรานะครับ เน้นในเรื่องของสีนะครับ ที่จะเป็นสีโทน ออกโทนสีฟ้านะฮะ เราก็ทำการ ดู โทนสีนะครับ ตามที่ลูกค้าเราต้องการนะครับ นะฮะ เช่น ลักษณะ นะครับ นะครับ นะฮะก็ นะครับลอง ลองเลือกสัก นะ สักสีดีกว่านะฮะ sky blue sky blue นะครับ ลอง เลือกสักสีนะฮะลองเลือกสักสี โอเคอันนี้ออกออกเข้มหน่อย ออกเข้มหน่อย อาจจะดูอันนี้นิดนึงนะฮะ สีนี้ อันนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ สีโทนนี้นะฮะ อืม ก็เป็นโทนที่ ออกเขียวนะครับ อืม ลองเลือกดูก่อนนะครับ ว่า มันจะเหมาะจะแมทช์ หรือเปล่านะฮะ Orange มีสี Strong Light Strong นะอันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะครับเดี๋ยวลอง ลองแบบ เลือก อตามใจชอบเลยนะฮะ มีสีตัด โอเคครับ อันนี้คือลักษณะลักษณะของการตกแต่งนะครับ ลักษณะของการตกแต่ง เราเลือกสีได้นะครับ โอเค ผมลองเลือกสักสีก่อนแล้วกันนะครับ สกาย โอเค ก็ใช้สีนี้แล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราได้แล้วนะฮะ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็ทำการ export นะครับ export ออกมาเป็น Joomla template นะครับ ซึ่ง ใช้เป็นลักษณะของ zip นะครับ ก็ทำการ export เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ export มานะครับ เราจะได้ ไฟล์ zip นะครับ จะอยู่ในส่วนของ document Artisteer template นะครับ ได้ไฟล์ zip ไฟล์นี้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กลับมาที่ในส่วนของ Joomla ของเรานะครับ Joomla ของเรานะครับ มาทำการติดตั้ง template เลยนะครับ เข้าไปที่ administrator นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ username คือ admin ตามที่เรากำหนดขึ้นในตอนที่เราติดตั้งนะฮะ รหัสผ่านก็ใส่ตามที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมมาที่ในส่วนของ extension manager นะครับ เพื่อที่จะมาติดตั้ง นะครับ template นะใน extension manager นะครับ เราก็ติดตั้งได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น template นะครับ plugin module อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมเลือกหนุมานนะครับที่ export เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ upload and install เข้าไป นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันยังหน้าเว็บไซต์นะครับ เรากด view site มันก็ยังเป็นหน้าแบบเดิมอยู่ เราต้องทำการ เลือก template ด้วยนะครับ มาที่ extension template manager แล้วก็เลือกหนุมาน แล้วก็เลือกทำการ make default นะครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ดาวก็จะมาอยู่ที่ในส่วนของ site ที่เป็นหนุมานเรียบร้อยแล้ว ลอง refresh ดูนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็น trial version นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ trial version ก็คือเวอร์ชันทดลองใช้ทดลองใช้นั่นเองนะทดลองใช้นั่นเองนะ Joomla มันจะสร้างนะครับรูป background ที่เป็นลักษณะของ trial ให้เรา ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เราจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ โอเคนะฮะ <coughs> นี่คือลักษณะของอการติดตั้ง template นะหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการติดติดตั้งนะครับไฟล์ภาษานะครับภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ Joomla สองจุดห้า นะครับ ที่เป็น Thai language นะครับ เป็น Joomla Lang Full สองจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ Joomla Corner นะครับ ก็เลือกและทำการ Open เข้าไปนะครับ แล้วก็ Upload and Install นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นการติดตั้งไฟล์ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการเลือกภาษาไทยนะครับ โดยที่มา Extension Language Manager นะครับ ก็เห็นภาษาไทยเกิดขึ้นตามที่เราติดตั้งนะครับ คลิกเลือกนะครับ ในส่วนของ Install Site Make Default นะครับ แล้วก็ Install Administrator ตัวนี้เราก็เลือกมาเป็นภาษาไทยนะครับ Default นะครับ ตัวนี้เราได้เป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนที่เป็นหูหน้าของเว็บไซต์เราด้วยนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการติดตั้งไฟล์ภาษานะเป็นภาษาไทยนะครับ ต่อไปนะครับก็มาทำการนะครับ มาทำการลองวาง <coughs> วางโมดูลนะครับ ที่จำเป็นนะครับเข้ามาในในหน้าเว็บไซต์เรานะครับ เช่นส่วนเสริมการจัดการโมดูลนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้มีโมดูล สาม อันที่ Joomla ให้มาตอนติดตั้งนะครับ แต่ทีนี้นะครับในในส่วนของตำแหน่งเนี่ยมันยังยังไม่ถูกต้องนะครับ เราก็มามาดูว่าในตำแหน่งโมดูลนะครับ มันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ เข้ามาที่ส่วนเสริมการจัดการ template นะครับ หลังจากนั้นมาที่ตั้งค่านะครับ เราก็เปิดดูตำแหน่งโมดูลเป็นเปิดนะครับ บันทึกและปิดนะครับ เวลาดูตำแหน่งโมดูลนะครับ ง่ายๆนะครับ พิมพ์ตัวแปรใส่เข้าไปนะครับ หลัง question mark นะครับ ตัวแปรที่มีชื่อว่า ที พี มีค่าเท่ากับหนึ่งโอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งโมดูลต่างๆ ที่มีอยู่ในส่วนของ Joomla ตอนนี้มีตำแหน่งอะไรบ้าง โอเคนะครับนี่ฮะในส่วนของ Breadcrumb นะครับ เราก็จะทำการ เลือก โมดูลนะครับ โมดูลคือตัวที่เราจะเอาข้อมูลไปแปะในหน้าเว็บไซต์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงในหน้าเว็บไซต์เรานะครับล้วนเกิดจากโมดูลทั้งนั้นนะครับ โอเคนะฮะลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเอา breadcrumb นะครับ มาใส่เข้าไปก่อนนะครับ โดยคลิกเข้าไปแก้ไข นะครับ เลือกตำแหน่งให้มันถูกต้องนะฮะ breadcrumb นะครับ ตัวนี้เลือกเป็นซ่อนไว้นะฮะ โอเค แสดงคำว่าคนดูอยู่ที่บอกหน้าแรกว่าเป็น หน้าแรกนะครับ นะครับ หน้าแรกแสดงชื่อหน้าไหม นะครับ แสดงทุกหน้าไหม ไม่แสดง แสดงเฉพาะหน้าที่เลือก อ่า แสดงทุกหน้ายกเว้นหน้าที่เลือกคือหน้า home โอเค บันทึกและปิดนะครับ เมื่ออยู่หน้า home ตัวนี้ก็จะซ่อน แต่เมื่อคลิกเข้าไปที่เนื้อหา มันก็จะเป็นลักษณะของ แสดงที่อยู่ โอเคนะครับ ที่ที่ main menu นะครับ ผมจะเอาไปใส่ในตำแหน่ง left นะครับ main menu แสดงเมนูย่อยด้วยใช่นะครับ ในส่วนของตำแหน่ง left <coughs> ซ้ายมือนะครับ left นะครับ ให้แสดงทุกหน้า โอเค บันทึกและปิดนะครับ มา refresh ดู นะครับโอเคนะครับ home มาแล้วนะฮะ main menu โอเคนะฮะ นี่คือลักษณะของการเอาโมดูลไปแสดงนะครับ เหลืออีกอันนึงนะครับ login form นะสมมติว่าต้องการให้มันแสดงครับ เราจะพิมพ์ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ left นี่นะครับ นะแสดงทุกหน้า บันทึกและปิด โอเคนะฮะ เราก็จะได้ ในส่วนของ login form เกิดขึ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้นะ โอเคนะครับ นี่คือ ลักษณะของการ นะครับ เอาโมดูลนะครับ มาแสดงที่หน้าเว็บไซต์นะ เมื่อกี้เราทำการติดตั้ง template นะครับ แล้วก็เอาโมดูลบางส่วนมาติดตั้งหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ เป็นลักษณะของ เว็บไซต์เกิดขึ้นมานะครับ โอเคนะฮะ นี่คือ เบื้องต้นนะครับที่เราได้ทำการติดตั้ง template แล้วก็เปลี่ยนแปลงหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ